พรมแดนคือแนวกันชนของประเทศ แต่ในบางยุคสมัยมันกลายเป็นประตูหลังให้ของผิดกฎหมาย ยาเสพติดและอิทธิพลสีเทาไหลทะลักเข้ามา ในพื้นที่ห่างไกลจากสายตาสื่อ กลับมีจุดที่เรียกว่าช่องบก เส้นทางผ่านแดนทางบกที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่ในความเป็นจริง ช่องบกเหล่านี้คือจุดยุทธศาสตร์ที่มีบทบาททั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงและการข่าวในยุครัฐบาลคสช.และต่อเนื่องถึงรัฐบาลประยุทธ์ ชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ กำกับดูแลความมั่นคง โดยใช้บทบาทเงา แต่จริงจัง คุมแนวชายแดนทั้งด้านลับและเปิดเผย และวันนี้เมื่อผู้คุมแนวเงาอย่างบิ๊กป้อมเริ่มถอยหลัง ประเทศไทยมีใครกล้าและเก่งพอที่จะปกป้องพรมแดนจริงๆแทนเขา ความหมายของช่องบกคืออะไร ช่องบกคือทางผ่านด่านพรมแดนที่เชื่อมโยงประเทศหนึ่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านทางบก เช่น ถนนหรือเส้นทางภูเขา บางแห่งเป็นจุดผ่านแดนถาวรที่เปิดถูกต้องตามกฎหมาย บางแห่งเป็นเพียงช่องทางธรรมชาติที่ไม่ได้มีระบบตรวจคนเข้าเมืองประจำ ช่องบกจึงไม่ใช่แค่ทางเข้าออกประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ที่เกิดกิจกรรมซับซ้อนเช่น การค้าทั้งถูกและผิดกฎหมาย การเคลื่อนย้ายแรงงาน การลำเลียงยาเสพติด การหลบหนีของผู้ต้องหา หรือกระทั่งกลุ่มการเมืองพลัดถิ่น และยิ่งในพื้นที่ชายแดนไทยลาวกัมพูชา ช่องบกหลายจุดจึงเป็นทั้งโอกาสทางเศรษฐกิจ และช่องโหว่ด้านความมั่นคงพร้อมกัน เมื่อชายแดนรั่ว ใครคือผู้เปิดประตู ย้อนกลับไปช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลทักษิณชินวัตรเผชิญปัญหาชายแดนที่รุนแรง แต่ไร้ประสิทธิภาพในการจัดการ เขาพระวิหาร ไทยเสียความได้เปรียบทางการทูต แผนที่ปล่อยให้กัมพูชาใช้ช่องทางยื่นต่อศาลโลกแบบไร้การคัดค้าน ยาเสพติดลำเลียงทะลุแนวกันชนเข้าสู่ภาคอีสานและเหนือ แม้มีสงครามยาเสพติด แต่กลับกลายเป็นเกมฆ่าผิดคน มากกว่าจับเจ้าพ่อจริง แรงงานเถื่อนค้ามนุษย์ไทยกลายเป็นทั้งทางผ่านและปลายทางโดยไร้ระบบลงทะเบียนควบคุม เมื่อผู้อยู่ในเงายืนคุมแผ่นดิน ในยุครัฐบาลคสช.และต่อเนื่องถึงรัฐบาลประยุทธ์ ชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ กำกับดูแลความมั่นคง โดยใช้บทบาทเงาแต่จริงจัง คุมแนวชายแดนทั้งด้านลับและเปิดเผย สร้างสายสัมพันธ์ทหารกับลาวกัมพูชา ระดับแม่ทัพถึงผู้นำประเทศดึงเพื่อนบ้านตั้งกลไกข่าวกรองสามฝ่ายประจำชายแดน ตั้งศูนย์สกัดยาเสพติดในจุดช่องบกที่เคยเป็นทางผ่านหลักของแก๊งค้ายา จัดระเบียบแรงงานผิดกฎหมายแปรเปลี่ยนเป็นระบบ เอ็ม โอ ยู ที่ตรวจสอบได้ขยายเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนไม่ให้กลุ่มทุนสีเทาผูกขาดพื้นที่เงาไม่มีนโยบายขายฝันไม่มีคารมแบบนักเลือกตั้งแต่พรมแดนกลับนิ่งเงียบกว่าทุกยุคเปรียบให้เห็นภาพชายแดนไทยในมือใครมั่นคงกว่ากรณีเขาพระวิหารรัฐบาลทักษิณพลาดการคัดค้านแผนที่ส่งผลเสียต่อไทยในเวทีโลกขณะที่ยุคพลเอกประวิตรคุมสถานการณ์ด้วยทหารข่าวกรองไม่ให้ลุกลามเป็นสงครามกรณียาเสพติดชายแดนเหนือรัฐบาลทักษิณสงครามยาเสพติดลงลึกไม่ถึงเครือข่ายจริงกลับมีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตจำนวนมากขณะที่ยุคพลเอกประวิตรใช้ความร่วมมือข่าวกรองไทยลาวเมียนมาสกัดเส้นทางลำเลียงตั้งแต่ชายแดนกรณีแรงงานเถื่อนกัมพูชาลาวรัฐบาลทักษิณแรงงานล้นเมืองไร้ระบบควบคุมชัดเจนนายหน้าค้ามนุษย์แฝงในระบบราชการขณะที่ยุคพลเอกประวิตรจัดระเบียบ เอ็ม โอ ยู ระบบลงทะเบียนแบบใหม่พร้อมตั้งจุดคัดกรองช่องบกกรณีเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนรัฐบาลทักษิณเปิดทางกลุ่มทุนใหญ่ถือครองผลประโยชน์โดยไม่มีกรอบควบคุมขณะที่ยุคพลเอกประวิตรพัฒนาพื้นที่ร่วมกับกอรมนเพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและข่าวกรองกรณีผู้ลี้ภัยการเมืองในกัมพูชารัฐบาลทักษิณกลุ่มต่อต้านรัฐใช้กัมพูชาเป็นฐานเคลื่อนไหวโจมตีไทยขณะที่ยุคพลเอกประวิตรคุมข้อตกลงลับกับกัมพูชาปิดช่องการเคลื่อนไหวใต้ดินผ่านสายสัมพันธ์พิเศษคำถามถึงประชาชนคนไทยหากช่องบกคือเส้นเลือดใหญ่ของชาติแล้วคุณไว้ใจใครให้ดูแลมันใครกันแน่ที่ปล่อยให้พรมแดนไทยกลายเป็นเส้นทางของทุนเถื่อนแรงงานเถื่อนและยาเสพติดใครกันแน่ที่กล้าเดินข้ามพรมแดนโดยไม่ต้องผ่านทูตแต่จบเรื่องด้วยคำพูดคำเดียวใครกันแน่ที่บริหารชายแดนแบบขายฝันแต่ไม่เหลือกำลังคุมจริงและวันนี้เมื่อผู้คุมแนวเงาอย่างบิ๊กป้อมเริ่มถอยหลังประเทศไทยมีใครกล้าและเก่งพอที่จะปกป้องพรมแดนจริงๆแทนเขาสืบจากข่าวรายงาน